สวัสดีครับส่อง YouTube น้องมีกระตังพี่น้องสวัสดียามเช้าๆพี่น้อง แปดโมงแปดโมงเช้าพี่น้องโอ้อากาศหนาวพี่น้อง นี่อากาศหนาวแห้งพี่น้องเย็นออกจากไฟไปเลยพี่น้อง ไฟควนอยู่คุมอยู่พี่น้อง นี่นะโอ้มันนี่อากาศ หนาวเย็นแห้งพี่น้อง อากาศหนาวเย็น หนาว เขาเรื่องเขาพี่น้องการพัฒนาไก่ การพัฒนาไก่ นี่ เอฟ ซี มันถามมา เอาลูกผสมแม่ได้บ่พี่น้องไก่ชนเอา เอาลูกลูก ผสมแม่ ผสมกันได้บ่พี่น้อง เพิ่นว่า ในความคิดในจินตนาการ ของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ตัวนี้บ่เคยเด้อพี่น้องเด้อยังไม่เคย ยังเพิ่น ลองทำดูพี่น้องแต่ว่าเห็น พรรคพวก อ้ายๆน้องๆ เพิ่นลอง เบิ่งแล้วพี่น้องเพิ่นว่า กะ ลูกกะใหญ่คือเก่าพี่น้องใหญ่อยู่แต่ก็ จะได้คล้ายๆออกไปทาง พอ อืม เลือดสิเลือดสินิ่งดิเพิ่นว่า เลือดสินิ่งแต่ว่า อยู่ทาง น้องมีกระตังเฮ็ดนี่บ่บ่เคยลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยบ่เคยเฮ็ดแต่ส่วนมากสิ สิเปลี่ยนพ่อไก่ เปลี่ยนพ่อไก่ สิบ่ค่อยเอาแม่มาสมลูกนอกจากสิ บางคนเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะบ่มีพ่อไก่ มันแบบว่ามัน มันเหลือตัวเดียวจังซี่บ่มีก็ได้เอาลูกผสมแม่ ลูกออกมาก็ยังใหญ่คือเก่าพี่น้อง ออกมาใหญ่ยัง ปกติคือเก่า ลูกออกมาก็ แข็งแรงสมบูรณ์คือเก่าพี่น้องแต่ว่าแต่ เลือดก็นิ่งเพิ่นว่าลูก แบบลูกออกมาแบบสไตล์ก็สิออก ไปทางไอ้ เลือดนิ่งมันสินิ่งพี่น้องใส่ทางพ่อเพิ่นว่า เพิ่นจัก ว่าในพี่น้องผมก็บ่เคยเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ไม่เคยเนาะมันเราบ่เคย ทำเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากสิ พ่อไก่เปลี่ยนสลับพ่อไก่มีสองตัวกับ สลับ ผสมกัน ได้อยู่พี่น้องแต่เอาพอเดียว เอาลูกผสมแม่ก็ ก็บ่ทันลอง เป็นเครือญาติกันผสมได้อยู่พี่น้อง พ่อได้กันคนละแม่ผสมได้อยู่ อากาศหนาวเย็นพี่น้องโอ้ ออกจากไฟหยังก็บ่ได้ หนาวโอ้ มื้อนี้หนาวคักแฮงแต่อีสานนี่หนาวแฮง อากาศเย็นๆได้ก็ไว้พอกัน เอ็มพีหน้าแล้วพี่น้องไว้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ตั้งไฟผิงไฟก่อนพี่น้องหนาวโพด อากาศมันเย็นแฮง